ก่อนจะซื้ออะไรอ่ะคืนเงินฉันก่อนไหม
ก็ยังไม่มีอ่ะ บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืน
ไม่มีเงินใช้หนี้แต่เมื่อกี้ฉันได้ยินว่าพวกแกกำลังจะซื้อกระเป๋าใหม่นี่
นี่ฉันว่าแกอะอย่ามาโชว์โง่ที่บริษัทของพวกฉันเลยดีกว่านะ
แกรีบๆกลับไปได้แล้วก่อนที่ กลิ่นแม่ค้าของแกมันจะคลุ้งทั่วบริษัท
พวกแกจะเอายังไงจะคืนหรือไม่คืน
โอ้ยก็ฉันบอกแล้วไงว่าจะคืนจะคืนอยู่แกรีบกลับไปก่อนปะ
เงินที่ฉันหามาได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเนี่ยเพื่อแลกกับการรู้สันดานของพวกแก ได้แล้วค่ะ
โอ้โห น่ากินจัง
เอ้ามีไฮมีทิพย์
ใช่พวกฉันเอง
พวกเธอมาทำอะไรแถวนี้หรอ มีธุระอะไรกับฉันหรือเปล่า
คือ คือว่าพวกเราตกงานนะแก ไม่มีงานทำมาหลายเดือนแล้วอะ
เฮ้ย แล้วมันเกิดอะไรขึ้น แล้วพวกแกมีเงิน มีกินมีใช้หรือเปล่าเนี่ย
คือพวกเราก็กินข้าวคลุกน้ำปลาบางวันฉันก็กินมาม่ากันบ้าง คือ เราไม่มีกินมีใช้อะไรเลยอ่ะนุช
นุช คือ พวกฉันไม่มีจนวันนี้พวกฉันต้องแบกหน้ามาหาแกอะ
เฮ้ย ได้ดิ ไม่เป็นไร พวกแกไปนั่งก่อนนะ เดี๋ยวฉันเอาข้าวไปให้กิน
ฉันขอบใจแกมากนะนุช
ขอบใจนะแก
ไม่เป็นไร ไม่เป็นไร มาแล้วจ้า
ขอบใจมากนะนุช
ถ้าไม่อิ่มเนี่ย เติมได้เลยนะ
อืม อร่อยมากเลยอะแก
ขอบคุณนะแก
ไม่เป็นไร ไม่ต้องขอบคุณฉันหรอก กินให้อิ่มนะ
คิดตังค์ด้วยนุช
ได้จ้า ห้าสิบบาทค่ะ
นี่จ้ะ
ขอบคุณจ้า
เป็นไงบ้างพวกแก อร่อยเปล่า
อร่อยมากเลยนุช
นี่ยายนุชฉันเพิ่งรู้นะว่าแกทำกับข้าวอร่อยขนาดเนี้ย
อืม แล้วนี่พวกแกจะไปไหนต่อเหรอ
ยังไม่รู้เลยอะนุช คือ เราสองคนก็อยากจะหางานทำ แต่ว่าไม่รู้จะไปสมัครงานได้ที่ไหน
อ๋อ สมัครงานเหรอ มีบริษัทหน้าปากซอยเขาเปิดรับสมัครพนักงานอยู่นะ พวกเธอลองไปสมัครดูไหม
เปิดรับสมัครพนักงาน ตรงไหนอะยายนุช
ก็หน้าปากซอยตึกใหญ่ๆนั่นไง แกเดินไปนิดเดียวเอง
ไปนะแก
ไป
อ้าว นี่พวกแก แต่งตัวสวยขนาดเนี้ย จะไปไหนหรอ
โอ๊ยถามได้แต่งเต็มขนาดเนี้ยจ่ายตลาดมั้งพวกฉันไม่ทำงานสิ
อ๋อ เออ แล้วพวกแกกินข้าวมาหรือยัง กินอะไรก่อนไหมเดี๋ยวฉันเลี้ยงเอง
ข้าวแกงข้างทางแบบเนี้ยฉันกินไม่ลงหรอกนะ
จริงแกคือแบบมัน low class อะ
อ้าว เมื่อก่อนพวกแกก็ยังกินได้นี่
นี่ยนุชนั่นเหมือนเมื่อก่อนแต่ตอนเนี้ยเราต้องกินสเต็กสปาเกตตี้นั่งในห้องแอร์เย็นๆเท่านั้นจ้ะ
อือหือแต่งตัวดีขนาดเนี้ยจะให้มากินข้าวร้านแกได้ไง ไม่ไหว ร้อน
ร้อน นี่นี่นุชเดี๋ยวฉันจะแนะนำอะไรแกให้นะคือฉันว่าการแต่งตัวของแกอะหัดดูพวกเราสองคนเป็นตัวอย่างไว้บ้างก็ดีนะ สวยๆเก๋ๆ
นี่ยายนุชฉันแนะนำนะถ้าแกอยากดูดีขึ้นน่ะเอาเงินไปซื้อเสื้อผ้าแบรนด์เนมแพงๆแบบฉันสองคนใส่จะดูดีขึ้นเยอะเลยนะ
เอ้ยยายไม้ อีนุชน่ะเหรอขายข้าวแกงข้างทางอยู่แบบเนี้ยมันจะเอาเงินที่ไหนมาซื้อเหมือนเรา
จริงด้วยอ่ะนุชขอโทษไม่ได้ตั้งใจดูถูกนะ แกสายแล้วไปทำงานดีกว่าเนาะไปนะแก
บาย
เฮ้ยอันนี้ไม่ต้องทำไงไอ้ทิพย์
ไม่รู้อ่ะแก
เป็นยังไงกันบ้างครับ
สวัสดีค่ะบอส
สวัสดีครับ
งานก็ง่ายๆค่ะสบายๆพวกเราทำได้อยู่แล้วค่ะ
งั้นเหรอครับ พอดีว่าเที่ยงเนี้ยผมจะพาพวกคุณไปเลี้ยงต้อนรับกันหน่อย ก็เลยอยากจะมาถามว่าจะไปร้านไหนกันดีครับ
เอ่อ ร้านไหนล่ะคะ
แล้วแต่บอสเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเอาเป็นร้านข้าวแกงหน้าปากซอยไหมครับ อยู่ใกล้ๆนี่เอง รสชาตินี่เยี่ยมมากเลยนะครับ
บอสคะคือว่าพวกเราสองคนเคยไปทานมาแล้วค่ะ มันไม่ค่อยอร่อย
อ๋อ ใช่เลยค่ะบอสมันสกปรกอะค่ะแบบจำได้วันนั้นมีมิกกี้เมาส์มิกกี้เมาส์วิ่งผ่านด้วยค่ะบอสอยู่อยู่ตรงที่ตักข้าวเลยค่ะ
ใช่ค่ะน่าจะสกปรกค่ะบอส
เหรอครับ
เอ่อเอาอย่างนี้ไหมคะบอสน่าจะต้องเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นดีไหมคะน่าจะถูกปากของพวกเราสองคน
จริงด้วยค่ะบอสพวกร้านอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมักจะสะอาดน่านั่งของสดนะคะบอสแบบอาริกาโตโกไซมัสอย่างเงี้ยค่ะบอส
ได้ครับ ถ้างั้นเดี๋ยว เที่ยงนี้เจอกันนะครับ
ได้ค่ะบอส
เจอกันค่ะบอส
ฝังมากแกอะไรกันตอนกับไซมัส
เดี๋ยวจะได้ไปกินร้านยีนุชแล้วไหมล่ะ
ดีนะเนี่ยดูหนังญี่ปุ่นบ่อย
ฮัลโหลยายไม้นี่นุชเองนะ
เออ รู้แล้ว มีอะไรก็ว่ามา
ฉันติดต่อยายทิพย์ไม่ได้เลยอะ
แล้วยังไงล่ะ มีอะไรก็รีบๆพูดมาเถอะ ฉันรำคาญเร็ว
พวกแกทำงานมาก็ตั้งหลายเดือนแล้ว พอจะมีเงินคืนฉันบ้างไหม ฉันจำเป็นต้องใช้เงินแล้วอะ
ๆ ไม่มี ถ้ามีอ่ะ พวกฉันก็คืนไปแล้วสิ
แต่นี่มันก็หลายเดือนแล้วนะ พวกแกผิดสัญญากับฉัน
สัญญงสัญญาที่ไหน ใครเป็นสัญญากับแก ไม่มีหลักฐานสักหน่อย นี่ ถ้าแกเนี่ยอยากได้มากนะ ก็มาเอาเองที่บริษัทเลยไป
ยายไม้ยายไม้
ไม่ ใครเหรอ
ก็ยายนุชนะสิ โทรมาทวงเงินอยู่ได้ น่ารำคาญอ่ะ
ไม่เป็นไรนะนุชถ้ายังไม่มีอ่ะป้าก็คงไม่รบกวนหนูหรอก
ป้าคะ เงินที่ป้าจะยืมไปจ่ายค่าเทอมหลานเนี่ยนุชมีให้ค่ะนุชจะช่วย แต่ป้ารอหน่อยนะคะ
จ้ะ ขอบใจมากนะนุช
ค่ะ
บอสเมื่อไหร่จะมาก็ไม่รู้
เออวันนี้สั่งงานฉันเยอะปวดหัว
จะเออแดกอยู่แล้วเนี่ย
หาเรื่องใช้เงินดีกว่า จะได้มีความสุข
ดูอะไรหรอ
กระเป๋ารุ่นใหม่จ้าเพิ่งออกเมื่อวานดูดิ
อุ้ยไม้นี้ก็สวยอ่ะ
อืมน่ารักเนาะดูดิหมื่นต้นๆเองอะแก
อุ้ยต้องจัดแล้วปะ
ก่อนจะซื้ออะไรอ่ะ คืนเงินฉันก่อนไหม
ยายนุช นี่แกเข้ามาในบริษัทฉันได้ไงอะ
ก็แกบอกเองไม่ใช่เหรอ ถ้าฉันอยากได้เงินคืนเนี่ย ให้มาเอาที่บริษัท ฉันก็มาแล้วนี่ไง ไหนละเงิน
ก็ ก็ยังไม่มีอ่ะ บอกแล้วไงว่าเดี๋ยวคืนเดี๋ยวคืน
นี่ตอนนี้พวกฉันสองคนไม่มีเงินหรอกนะ เอาอย่างนี้สิ้นเดือนถ้าเงินเดือนออกเดี๋ยวพวกเราสองคนเอาไปคืนแกที่ร้านเลย
ใช่
เงินยังไม่ออก ไม่มีเงินใช้หนี้ แต่เมื่อกี้ฉันได้ยินว่าพวกแกกำลังจะซื้อกระเป๋าใหม่นี่
เออ เออก็กระเป๋าใบใหม่มันซื้อในห้างใช่ไหม แล้วเขาก็ใช้บัตรเครดิตได้ อย่างแกไม่เข้าใจหรอก แกไม่น่าจะมีบัตรเครดิตนี่ใช่ไหม
เออใช่จริงด้วยอ่ะนี่ฉันว่าแกอ่ะอย่ามาโชว์โง่ที่บริษัทของพวกฉันเลยดีกว่านะ กลับไปเถอะ
อืม ไปสิ เอาบอกให้ไปไง แกรีบๆกลับไปได้เล่าก่อนที่ กลิ่นแม่ค้าของแกมันจะคลุ้งทั่วบริษัทเหนื่อยป้าแม่บ้านเขาอะแก
ฉันไม่ทนแล้วนะ พวกแกจะเอายังไง จะคืนหรือไม่คืน
อ๋อยก็ฉันบอกแล้วไงว่าจะคืนจะคืนอยู่แกรีบกลับไปก่อนปะเหม็นสาบแม่ค้าจะตายอยู่แล้วเนี่ย
เงินที่ฉันหามาได้จากน้ำพักน้ำแรงของตัวเองเนี่ย เพื่อแลกกับการรู้สันดานของพวกแกเนี่ย ฉันไม่เอาแล้วก็ได้
นี่เกิดอะไรขึ้นครับเสียงดังไปทั่วบริษัทเลย นุชทำไมวันนี้เลิกไวจัง
นี่ บอสรู้จักนางนุชด้วยเหรอคะ
ใช่ครับผมรู้จักนุช
อ๋อหรือว่านี่แสดงว่าบอสเนี่ยไปทานข้าวแกงที่ร้านยายนุชมันบ่อยใช่ไหมคะ
อ่ะนี่คุณไม่ได้บอกเพื่อนคุณหรอว่าคุณเป็นแฟนผมอะ
ฮะแฟนบอส
ใช่ค่ะ ฉันไม่ได้บอก แล้วสองคนเนี้ยก็ไม่ใช่เพื่อนของฉันด้วย
เอ่อทำไมล่ะครับ
ก็สองคนเนี้ยยืมเงินฉันแล้วก็ไม่คืน พอทวงแล้วก็บอกไม่มี แต่ก็เอาเงินไปซื้อของไร้สาระ
ยายนุชพวกฉันมีข่าวดีจะบอกแกด้วยอ่ะ
ข่าวดีอะไรเหรอแก
คือพวกฉันน่ะ ได้งานบริษัทที่แกแนะนำไว้ด้วยอ่ะ
เฮ้ย ฉันดีใจด้วยนะแก
อืม ยังไงพวกฉันสองคนต้องขอบคุณแกมากเลยนะ
ไม่เป็นไรหรอก เป็นเพื่อนกันเนี่ยก็ต้องช่วยเหลือกันสิ
แต่ คือพวกฉันสองคนมีอะไรจะรบกวนแกอีกสักเรื่องหนึ่งได้ไหมอะนุช
เรื่องอะไรเหรอ
คือตั้งแต่พวกฉันตกงานมาเราสองคนก็ไม่มีเงินเลยอะนุช คือฉันอยากจะขอยืมเงินแกอะส่งเงินให้พ่อกับแม่ที่บ้านได้ไหมอะ
นะไอ้นุช
นะ
ได้สิ แต่พวกแกต้องสัญญานะ ว่าถ้าเงินเดือนออกเนี่ย พวกแกต้องคืนฉัน
สัญญาถ้าเงินเดือนออกเดือนแรกฉันคืนแกเลยยนุช
ฉันสัญญาเหมือนกัน นะ
นี่มันเรื่องจริงเหรอครับ แล้วพวกคุณสองคนทำไมไม่คืนเงินแฟนผมล่ะครับ
เออ คือ กระเป๋าแบรนด์เนมมันต้องมีอะค่ะบอสแล้วพอวันนั้นได้ลองกินอาหารญี่ปุ่นโอมากาเสะอะค่ะมันก็ติดใจไปกินทุกมื้อเลยค่ะบอส
เอาง่ายๆเลยค่ะบอสคือพวกเราใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายหมดแล้วอะค่ะ
นี่พวกคุณสองคนทำแบบนี้ได้ยังไง ห่วงแต่ตัวเองไม่เคยคิดถึงคนที่เขาให้ยืมว่าเขาจะลำบากแค่ไหน เขาอุตส่าห์หวังดี ให้ยืมเพราะสงสารแต่กลับเนรคุณแบบเนี้ยเรื่องนี้ผมรับไม่ได้จริงๆ
ขอโทษค่ะบอส
ดิฉันก็ขอโทษนะคะบอส
เดี๋ยวเดี๋ยวพวกเราอ่ะจะรีบหาเงินมาคืนคืนได้หมดเลยค่ะบอส
ใช่ค่ะบอส
อย่าโกรธเลยนะคะบอส
ไม่ครับคนเนรคุณแบบพวกคุณน่ะไม่สมควรได้รับโอกาสผมไล่พวกคุณออก
ฮะ ไล่ออก ไล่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 ออกเลยเหรอคะบอสบอสคะเดี๋ยวหาเงินมาคืนจริงๆค่ะไม่ต้องไล่หรอกนะคะบอส
บอสหักจากบัญชีก็ได้ค่ะบอส ถ้าบอสไล่พวกเราออกแบบเนี้ยแล้วเราสองคนจะหาเงินที่ไหนมาคืนล่ะคะ
ใช่ค่ะบอส
นั่นมันก็เรื่องของพวกคุณครับ แต่พวกคุณต้องหาเงินมาคืนทุกบาททุกสตางค์ด้วยนะครับ
โอ๊ย จะหาจากไหนดีล่ะเนี่ยเพิ่งทำงานแค่ไม่ได้กี่เดือนเองอะ
นั่นสิคะบอสอย่าไล่ออกเลยนะคะหักจากเงินเดือนก็ได้ค่ะเดี๋ยวกินข้าวคลุกน้ำปลาเหมือนเดิมก็ได้อะ
โอ๊ยตายแล้วจะไปหางานที่ไหนอีกอะเนี่ย